ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดอะโกส
สวัสดีครับน้องไอซ์ฮะสวัสดีกันตอนเย็นปิดตลาดนะครับ
ค่ะพี่
ด้วย ด้วยบรรยากาศ ไม่ค่อยชื่นมื่นนะฮะไม่ค่อยชื่นมื่นนะครับ
ลวง ค่ะ
ซื้อขายก็จริงๆ ก็เบาบางนะฮะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ
อืม อืม
ความกังวลก็เข้ามากดดันนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆนะครับว่า <coughs> อืมในการออกไม้นะครับ
ค่ะ
ให้แม่นยำนะครับ ตอนไหน นะครับในแง่ของการพักตัวของตลาดนะครับ งั้น ลองดูเงื่อนไขนะฮะ ถ้าต่อเนื่องจากตอนเที่ยงนะครับไหนเราก็บอกว่า
ค่ะ
เมื่อระดับราคานะครับเดินหน้าหรือเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับ อยู่ในกรอบของตัว linear recession นะครับก็คือตัวกรอบที่เป็นเส้นสีแดงกับเส้นสีฟ้าเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ในกรอบล่างที่เกิด จุดคลัสเตอร์ นะครับ ก็จะพยายามย้ำนะฮะพยายามย้ำว่า เอ่อ แล้วเวลาขาลงเราจะเล่นแบบไหนล่ะ
อืม
นะครับ เงื่อนไขมันมีอย่างนี้ฮะ เราจะไม่รับหุ้นจนกระทั่งหนึ่งเข้ามาบริเวณของจุดคลัสเตอร์ของราคาของ แอล อาร์
ค่ะ
อันนั้นคือ เอ่อข้อหนึ่ง ข้อสองคือเราดูแนวแนวแนวกรอบของฟิโบนัชชีที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าการที่เซตขยับขึ้นไปจนไปแตะแล้วกลับลงมานะครับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
อ่านะฮะ งั้นแนวรับที่เป็นหัวใจที่สุดของการพักตัวของเซตเนี่ยจะอยู่กรอบนี้
อืม
หนึ่งสองแปดสาม หนึ่งสองเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสองหกสอง
อืม
ครับ เงื่อนไขของกรอบตัวเอ่อ Golden Ratio ของตัว Fibonacci เนี่ยกำหนดไว้ว่าการพักตัวที่ลงมาอยู่ในกรอบ วันนี้เซตปิดที่หนึ่งสองเจ็ดสี่นะฮะ กรอบแนวรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดสาม แต่กรอบแนวรับถัดไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ที่หนึ่งสองหกกว่าหก
ค่ะ
นะครับต้องไม่หลุดสัปดาห์หน้าต้องไม่หลุดเด็ดขาด นะประเด็นคือหนึ่งสองหกสองต้องไม่หลุดเด็ดขาดถ้าหลุดเราจะเห็นการถอยลงไปของตัวเซตอีก
อืม
นะครับที่หนึ่งสองสี่เจ็ดหรือหนึ่งสองสี่แปด แต่ถ้าจะกลับขึ้นได้นะครับบนเงื่อนไขคือไม่หลุดหนึ่งสองหกสองแล้วเนี่ยเราจะเห็นการสร้างรูปแบบซิกแซก นะครับของการปรับตัวเพื่อจะกลับไปที่หนึ่งสองแปดสามจะกลับได้ไม่ได้ ไม่มีใครรู้แต่ถ้ายืนหนึ่งสองแปดสามได้เซตเราจะเดินหน้ากลับขึ้นไป นะครับงั้น บริบทเรื่องที่สอง ข้อสามเรารู้กรอบแล้วใช่ไหมคุณเอ่อคุณไอซ์เรารู้กรอบแล้วอ้าวแล้วเราจะรับเซตยังไง
ค่ะ อืม
ในจุดที่เหมาะสมจำเรื่อง price action ปดบปลายมีดดักแด้เบญจกายได้ไหมฮะ
ค่ะ
งั้นเราจะเริ่มรับหุ้นนะครับหรือรับเซตเนี่ยตอนเมื่อเริ่มสร้าง price action
อืม
เห็นสัญญาณของเครื่องมือที่เป็นตัว indicator กับ oscillator
ค่ะ
ถ้าคนฟังตอนเที่ยงแต่เข้าใจงั้นงั้นหมายความว่าอะไรรอถ้ามันจะหลุดลงมาจริง <coughs> อ่าคุณไอซ์ถือว่ารอถ้ามันจะหลุดลงมาจริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามบริเวณดังกล่าวที่เกิดขึ้นของแนวฟิโบเริ่มมีกองคำสั่งอ่าเริ่มเคลียร์ไหมฮะ
ค่ะ
เริ่มมีกองคำสั่งนะครับของสัญญาณแบบนี้ฮะ
อืม
แบบนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
อืม
งั้นแสดงว่าบริเวณดังกล่าวเริ่มมีแนวรับนะฮะในหลักการของตัวเอ่อเครื่องมือของ Indicator กับ Oscillator ที่เกิดขึ้น
อืม
หลายคนเล่นในแนวโน้มทิศทางของตลาดที่เป็นขาขึ้นเล่นง่ายเล่นเป็นงั้นเวลาตลาดขาลงต้องฝึกนะฮะแล้วก็ต้องใจเย็นๆงั้นการอยู่ในตลาดก็คือต้องมีวินัยในการเทรด
ค่ะ อืม
รอสัญญาณคำสั่งให้ confirm บนแนวรับของฟิโบที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับงั้นเงื่อนไขไม่มีอยู่แค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเงื่อนไขมันอยู่แค่สามสี่ข้อส่วนข้อที่สี่ถ้าจะแถมให้
ค่ะ
ให้ดู Bollinger Band ที่เกิดการกลับตัวคือเวลาการกลับตัวของหุ้นทุกครั้งลบนะฮะคุณได้เห็นไหมฮะเนี่ย
อืม เห็นแล้วค่ะ
นี่คือการกลับตัวของ Bollinger Band ที่เกิดขึ้นผมเขียนให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะฮะว่าเวลาตัว แอล อาร์ ของตัว Bollinger Band ยกหัวกลับ
ค่ะ
งั้นสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดในอนาคตของการกลับตัวจะตรงไหนก็ตามเราต้องเห็นตัว Bollinger Band เริ่มผงกหัวกลับช้อนตัวขึ้นงั้นกฎสี่ข้อพวกนี้จะทำให้คุณหนึ่งอยู่รอดในตลาดได้สองคุณหาจุดต่ำสุดบนหลักการของการใช้เครื่องมือเหมือนเหมือนเงื่อนไขนะครับ
อืม
บนวิธีการเคลียร์นะฮะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะเห็นการ <coughs> อยากเห็นการกลับตัวของตลาดหรือเปล่างั้นสัญญาณต้องขึ้นคำสั่งต้องขึ้นแม็กต้องขึ้นอ่าเห็นไหมฮะแม็กต้องขึ้น
อืม อืม
แม็กดีต้องขึ้น
ต้องมีตัว แมค ดี ปึ้งขึ้นมา
เพราะมันเป็นตัวการันตีตอกย้ำของเครื่องมือในเลเวลที่สามเพราะเครื่องมือเนี่ยจริงๆนะฮะคุยคุณไอซ์แล้วก็คนที่ติดตามช่วงเย็นไม่ค่อยมีคนถามเครื่องมือว่าเครื่องมือเนี่ยมันมาจากยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเบื้องหลังของเครื่องมือมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไอ้เส้นของกราฟที่เกิดขึ้นใครเป็นคนกำหนดบนเครื่องมือใครเป็นคนวัด แล้วมันได้ทำ backtest หรือเปล่า
อืม
เนี่ยแหละคือหัวใจนะฮะผมฝากแง่คิดไปนอนคิดดูว่าเอ๊ะ ไอ้วิชาการเทรดของ The Ghost เนี่ย มันเคยวัดกันหรือเปล่ามีคนวัดไหมความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทำไมถึงผ่านกลตทำไมแอสเพนถึงให้เป็น pop-up แล้วไอ้การเคลื่อนตัวของมันนะฮะชัดเจนขนาดไหนในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับงั้นเราอยากเห็นไอ้กล่องขาวๆนะฮะ
อืม อืม
ในสัปดาห์หน้าเราก็จะเห็นการกลับตัวหรือการ rebound ของตัวเซ็ตนะครับ สำคัญที่สุดวินัย วินัยที่จะต้องอดทนรอคอยคำสั่งต่างขึ้นมา
ค่ะ
จุดของการต่ำสุดของตัวเซ็ตที่เกิดขึ้นงั้นแนวของเซ็ตกับฟิโบจะเป็นตัวกำหนดนะฮะ ขอ
ค่ะ
คนสัปดาห์หน้าร่ำรวย
อื
ขอหุ้นได้ราคาที่ดีซื้อเซ็ตได้ราคาที่ดีนะครับแล้วมาดูอะไรเรามาดูบิตคอยเออโทษที
ม ค่ะ อา
เรามาดูนี่ก่อนละกันเราเรามาดูนั่นคุณไอ
ทอง
เรามาดูอ่า
ทองไหมค
ทีเฟก
ะ? โอเค ได้เลย
อ่านะฮะ งั้นกรอบที่จะเกิดขึ้นของ ทีเฟกก็เช่นเดียวกัน ถ้าเล่าย้อนเหมือนกับที่ผมพยายามเล่าย้อนกับหลักการของการเทรด นะครับ ว่า ถ้าทุกครั้งเราซื้อตามตัว cluster
ค่ะ
ของตัวราคา ทีเฟก แล้วขึ้นเครื่องหมาย แมค ดี ขึ้นมาเรื่อยๆเราสามารถ take กำไรได้ขนาดไหนที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วกรอบ cluster เอ็ม เอ ซี ดี ในวงกลมสีขาวที่เป็นจุดซื้อ สัปดาห์หน้าเราก็จะรอตรงนี้ คุณไอซ์เราก็จะรอบริเวณตรงนี้ของแนวที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะหลุดลงมาในกรอบของแปดหนึ่งสองหรือเปล่าหรือแปดหนึ่งแปดหรือเปล่าสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดคือการกลับตัวบนกองคำสั่งของเครื่องมือรวมถึงการสร้าง price
อืม
action ของราคาที่เกิดขึ้น
อืม
ตอกย้ำด้วย แมค ดี ที่จะทำให้เห็นการกลับตัวของตัว ทีเฟก ที่เกิดขึ้น เคลียร์นะฮะ
ค่ะ
ผมฝากแก้คิดไว้ละกันเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าวันนี้เราไม่เล่นตามอารมณ์หรือความรู้สึกแล้ว
ค่ะ
นะครับเราเล่นบนการกลางเครื่องมือ นะครับในการเทรด เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นคุณก็จะปลอดภัยขึ้นคุณอยู่รอดในตลาดแล้วคุณจะรู้ว่าสุดท้ายนะครับ
อืม ค่ะ
แผนทั้งหมดหรือวิธีการทั้งหมดมันต้องมีโรดแมปของมัน
อืม
นะครับโอเคคุณไอซ์จะให้ดูอะไรครับเชิญ
อา ขอทองเลยค่ะพี่
ทอง
ใช่แล้ว
ทองต้องใช้ time frame สั้น นะครับ โอเคนะฮะเราลองมาดูทองบน time frame สั้นนะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง เราเห็นทองเดินหน้าขึ้นไปนะฮะ กลับมาพูดกันใหม่นะครับ ถ้าทองเกิด แมค ดี ในสีแดง เราทุกคนต้องพร้อมใจกันทิ้งนะฮะ ขายเกิด cluster ต้องไม่อยู่กับมันนะฮะ
อืม ค่ะ
เราจะเล่นสั้น เห็นไหมฮะ ถ้าทองเมื่อเช้ามันเกิด cluster เอ็ม เอ ซี ดี แมค ดี ขึ้นมาบน time frame ตรง สี่สองสองศูนย์ จนถึง สี่สองสี่ศูนย์
อืม
ต้องไล่เก็บทองเพราะทองกำลังจะวิ่งต่อเนื่อง
ค่ะ
ดังนั้นไอ้วิชาการเทรดเนี่ย เป้าหมายอยู่ไหน หกสิบเอ็ดจุดแปด สามแปดจุดสอง
อืม
ถ้าขึ้นมา สี่สามหนึ่งหนึ่ง จะเกิด Break of Structure ของราคา บี โอ เอส ขายฝังแต่เที่ยงนะฮะ แล้วมันจะพุ่งขึ้นไปไหน ไปที่ แอล อาร์ บน
อืม
งั้นจุดขายที่ดีที่สุดคือจุดเมื่อคำสั่งเริ่มเกิด Price Action แล้วเกิดดักแด้ปลายมีดเบญจกาย
อืม
Twin Color แมค ดี ทำงาน งั้นตอนนี้ถ้าจะกลับมาเทรดทองแล้วกลับมารอรับทองไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
รอทองรอรับเฉย
ถ้าทองคืนนี้จะหลุดใช่ สี่สามหนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า ถ้าหลุด สี่สามหนึ่งหนึ่ง เห็น สี่สามสองเก้า สี่สามสองเจ็ด แต่ถ้าไม่หลุด สี่สามหนึ่งหนึ่ง อาจกลับไปยืน สี่สามสามเจ็ด เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทองอยู่ สี่สามสามแปด
ๆค่ะ
แต่ทองถ้าจะซื้อไม่เกิดคำสั่ง ไม่มีคำสั่งของตัว แมค ดี ระยะสั้นที่เกิดขึ้น
อืมอืม
คุณนายลองดู พอ แมค ดี ที่เกิดขึ้น ตรงนี้เราก็เล่นได้ ตรงนี้เราก็เล่นได้ ตรงนี้เราก็เล่นได้
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เล่นได้ แต่ตอนนี้คำสั่งซื้อไม่เกิดขึ้นของ แมค ดี นะครับ คำสั่งที่ยันไว้อยู่คือคำสั่งของตัว แมค ดี ข้างบน
อืม
กับเครื่องมือที่เป็น indicator งั้นการแกว่งตัวของทองคำยังไม่จบสิ้น ไม่มีตัวการันตีคือตัวพิสูจน์
อืม
ตอกย้ำการจะกลับขึ้นไป เพราะยังไม่ล้างคำสั่งของตัว แมค ดี ข้างบน เคลียร์ไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนเวลาเราดูอะไรนะฮะ <coughs> กราฟที่เกิดขึ้นกับแท่งเทียนที่เกิดขึ้นนะครับ งั้นคืนนี้ระวังนิดนึงนะครับ ฝากเตือนแล้วกันอย่าให้ทองหลุดลงมาถึง สี่สามหนึ่งหนึ่ง เด็ดขาด เราจะเห็นการลงแรงของทองคำที่เกิดขึ้นนะฮะ อาจจะระดับน้องๆใกล้ๆ แปดสิบ เหรียญหรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากนิดนึงนะฮะ
อืม โอเคสี่สามหนึ่งหนึ่งห้ามหลุดเด็ดขาดนะคะทองคืนนี้นะ
ทอง ครับก็
โอเค อ่ะ นี่แล้วก็ในส่วนของทองขอดูตัว บิตคอยน์นิดนึง
ได้ครับ
นะคะนี่
บิตคอยเราดู time frame ใหญ่เลยนะฮะ เพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพเดียวกัน เพราะว่าวันนี้เราอธิบายเรื่อง Market Structure คือโครงสร้างของราคา
ค่ะ
งั้นโครงสร้างของราคาก็จะประกอบด้วยนะครับ การเดินทางของราคาที่เกิดขึ้น บิตคอยในกรอบของเราเกิด cluster แถวบริเวณเท่าไหร่ฮะ เจ็ดหมื่นสี่พัน เห็นไหมฮะ
อืม
แล้ว เจ็ดหมื่นสี่พัน ทำอะไรเดินหน้าขึ้นมาที่ เก้าหมื่นสี่พัน หนึ่งแสน แล้วก็ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ทำ Break of Structure ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน
ค่ะ
เห็น Break of Structure หนึ่งแสนเจ็ดพัน เหยียบคันเร่งไปเลยนะครับ เหยียบคันเร่งไปเลย เกิด แมค ดี ขึ้นมาอีกนะครับ เห็น แมค ดี บอกนะฮะ เห็นแมค
อืม
ดี ความโชคดี เห็น แมค ดี ทุกครั้งคือโอกาสของการเล่นจะสั้นหรือยาวก็ตาม
ค่ะ
ยังเป็นลักษณะของการขึ้น แต่ถ้าเห็น แมค ดี ข้างบน จบปิดซะถอยออกมา ไม่ต้องไปสนใจ
อืม อืม
งั้นกรอบวิชาเรื่องของ cluster แนวโน้มของ Fibo มันทำหน้าที่ของมันอยู่ที่เราจะเห็นหรือเปล่า งั้นตอนนี้ถ้าถามว่า บิตคอยน์ทำอะไร บิตคอยน์ทะลุลงมากรอบของการพักตัวที่ สามสิบแปดจุดสอง คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ตอนนี้รัสเซลอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้าจุดศูนย์ห้าแปด นะครับ
ค่ะ
อ่า ลบนะฮะ
อืม
เรามาดูเฉพาะแค่ตรงนี้
อืม
งั้นแนวรับของ ห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งแสน ถ้วนๆ หนึ่งแสนหนึ่ง แล้วกัน หนึ่งแสนหนึ่งพัน แล้วก็แนวรับที่สองอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
อืม
นะครับ แต่บริเวณตรงนี้มันมี cluster สองแนวที่เกิดขึ้น หนึ่งแสนหนึ่ง กับตัว เก้าหมื่น กว่าเนี่ย คุณไอซ์
ค่ะ อืม
ถ้าจะ rebound ต้อง rebound สองแนวนี้ที่เกิดขึ้น
อา แล้วต้องมี
แต่จะ rebound
แมคดี
ต้องเกิดกองคำสั่ง
อืม
อ่าใหม่คุณไอซ์เกิด
ค่ะ
แมคดี
ค่ะ
ยืนยัน confirm เขาเรียก
อืม
บุตรต่อหัวตะปูปิดฝาโลงของการกลับตัวขึ้น
อืม ค่ะ
พวกนี้ทำได้หรือเปล่า เท่านี้วินัยของการเทรดดีขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
เคลียร์นะฮะ
เคค่ะ
เราเทรดตามตำรา เราเทรดตามเครื่องมือของ indicator
อืม
เราเทรดตามแนวของ Fibo ที่เกิดขึ้น เราเทรดตามโซนของเอ่อ cluster ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เรารอรับบิตคอยน์ก็คือ ตอนนี้วินาทีนี้เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็นนะครับ กองคำสั่งที่เกิดขึ้นมา ถ้าจะเห็นเรากลับไปดู
อืม
time frame ย่อย แล้วก็บน time frame ใหญ่จะเริ่มเกิดสัญญาณ sig ของ indicator ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วคุณเทรดแบบนี้นะครับสัปดาห์หน้าคุณจะรู้ว่าปลอดภัยไหมบนบนบนสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วคุณจะเริ่มหาจังหวะของการเทรดได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่สำคัญที่สุดวินัยวินัยคุณวินัยคุณปัญญาและคุณวิชาต้องอยู่ข้างๆคุณนะฮะ
อืม ค่ะ <chuckles>
สามท่านเนี้ยต้องอยู่ข้างคุณนะฮะ
ค่ะ
นะครับโอเคจะดูเลยไหมฮะ
ค่อยๆมานะ โอเค อันนี้ครบถ้วนแล้วค่ะพี่ ครบทุกสินทรัพย์ที่แบบมีคนถามเลย
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ The Ghost
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณไอซ์แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามนะถึงช่วงเย็นนะครับก็ขอคนมีความสุขครับไม่ต้องกลัวนะฮะ
ค่ะ
ตลาดจะเป็นยังไงเราอยู่ได้แน่นอนถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับและวิธีคิดนะครับผมยังอยู่รอดมา
ค่ะเออ
สี่สิบห้าสิบ ปีได้เลยนะครับ
เฮ้ย
นะฮะงั้นทุกคนก็ต้องอยู่ได้นะครับมันไม่ได้ยากเกินไปแค่เปิดใจรับนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับคุณไอซ์
เออ ค่ะ เออ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ The Ghost สวัสดีค่ะ เออน่ารักมากเลยนะพี่ The Ghost นะ